และนี่ก็คือ gimbal สำหรับกล้อง Mirrorless Compact รุ่นใหม่จากทางZhiyun Crane M2S ขนาดเล็กพกพาสะดวกรับน้ำหนักได้มากขึ้น แถมมีไฟมาให้ด้วย gimbal จะเจ๋งขนาดไหนจะมีอะไรมาให้ใหม่ไปรับชมรีวิวกันครับ หลายคนนะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ gimbal ขนาดเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับเพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้นั่นก็คือ Crane M2 นะครับแล้วตอนนี้นะครับเขาก็ได้ผลิตตัวใหม่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือ CraneM2S ตัวนี้เลยครับถ้าถามว่ามันดีกับตัวเก่ายังไงต้องบอกเลยว่าเขารับน้ำหนักได้เยอะกว่านะครับเขารับน้ำหนักได้ถึง 1.5 กิโลกรัมเลยนะครับแถมมีกันสั่นที่ดีกว่า แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้เขาเป็นเพจใหม่เป็นแบบ Quick Release แล้วโอ้ยผมได้ลองตั้งมานานแล้วครับ ง่ายกับตัวเก่าเยอะนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เขามีน้ำหนักเบามากๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ถ่ายถือ Vlog ท่องเที่ยวนะครับโอ้อันนี้ก็คือจับได้สบาย ผมจับคู่ใส่กับตัว A7C อันนี้ถือมือเดียวได้สบายครับ น้ำหนักของตัวไม้นะครับอยู่ที่ 549 กรัมเองครับ นี่เราถือเซลฟี่ก็ว้าวสบาย แล้วที่เพิ่มเติมไปกว่าตัวเก่านะครับ ตัวนี้เขามีระบบชาร์จไฟแบบใหม่ก็ชาร์จไฟได้ไวขึ้นนะครับ แล้วที่สำคัญระบบบลูทูธ 5.0 นะครับเสถียรอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเวลาเราต่อแอปหรืออะไรมันจะไม่เสถียรครับ ตัวนี้เขาปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับโอ้ยบางคนถ่ายแล้วแบบไม่อยากติดไฟ LED มันใหญ่ เขามีตัวไฟ LED มาให้นะครับ ปรับได้ถึง 4 ระดับนะครับเนี่ยครับ 1 2 3 4 เนี่ยครับโอ้โหก็เพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้แบบสะดวกสบายมากครับ แล้ววันนี้นะครับชุดที่ผมเอามารีวิวนะครับนั่นก็คือชุดของตัว Standard นะครับซึ่งเขาก็จะไม่มีกระเป๋าให้นะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว Standard นะครับเขามีอุปกรณ์อะไรมาให้กันบ้างนะครับ ชิ้นแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เขามีมาให้นะครับนั่นก็คือตัวไม้กันสั่นนะครับ เป็น Crane M2S ตัวนี้ปรับปรุงมาใหม่นะครับ สีแบบว่าทันสมัยมากนะครับ มีแบบ Two Tone แล้วก็จะมีตัวขา tripod มาให้นะครับ ตัวนี้ก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ แล้วตัวต่อมานะครับผมได้ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยครับตัวนี้ก็คือตัวเพจเป็นเพจแบบ Quick Release แบบใหม่นะครับนี้เราก็ติดเข้าไปกับตัวกล้องได้เลยนะครับ ตัวล็อกตัวนี้ก็สามารถหมุนได้เลยหรือว่าใช้เหรียญหมุนก็ได้เพื่อความแน่นนะครับ แล้วสายที่เขามีมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Type C to Type C นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อระหว่างตัวไม้กับตัวกล้องนะครับ แล้วก็ Type C to Micro นะครับ แล้วก็อันนี้ตัวชาร์จนะครับเป็น Type C นะครับแล้วก็ที่เพิ่มเติมไปกว่านั้นนะครับเขาก็จะมีตัวนี้นะครับ มีตัวเจลย้อมสีมาให้ด้วย เป็นแบบติดเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ มีมาให้ถึง 4 สีเลยนะครับ เผื่อเราเอาไปสร้างสีสันในการถ่ายนะครับ เวลาเรา ใช้ก็ง่ายๆนะครับเอามาติดข้างหน้านี้เพราะว่าเป็นเหล็ก อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับเซต standard นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองตั้ง balance ให้เพื่อนๆดูนะครับวิธีการก็แบบง่ายมากๆเลยนะครับก็เหมือนการตั้ง balance แบบทั่วไปแหละครับแต่ก่อนอื่นเลยเขาจะมีตัวล็อกให้เราอยู่นะครับแล้วก็ล็อกข้างหน้าก่อนเลยนี่ครับจะมีตรงนี้ข้างหน้านี้ อันนี้คือแกน pan นะครับแล้วก็ล็อกทุกแกนก่อนเลยครับตัวล็อกแกนนี้ครับแล้วก็มีฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งครับเราก็ล็อกทุกแกนเลยครับพอเราล็อก3แกนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาตัวเพจ Quick Release ของเขานะครับเอามาติดกับตัวกล้องแล้วเราก็กะระยะดูครับส่วนผมก็จะเอามาไว้ประมาณนี้ไม่ถึงกึ่งกลางมากครับเพราะเดี๋ยวมันจะติดกับตัว gimbal นะครับเราก็ต้องวัดระยะดีๆครับว่าเราติดแล้วถ้าเราเสียบล็อกเข้าไปนะครับมันจะติดกับตัว gimbal หรือเปล่านี่นะครับเพื่อนๆวิธีการใส่นะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับว่าเขาจะมีตัวกดตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คือการล็อกนะครับที่การใส่คือเราดึงตรงนี้ออกเข้าก่อนนะครับพอเราดึงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราก็เอาตัวกล้องที่เราล็อกเสร็จเสียบเข้าไปได้เลย ปึ๊บแบบนี้คือล็อกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องปลดล็อกตรงนี้ออกก่อนแกนแรกที่เราจะทำก็คือแกนนี้ครับเราสามารถหมุนตรงนี้ได้เลยครับขยับตรงนี้ครับให้กล้องไม่ตกโอเคพอแกนนี้ได้แล้วเราก็ล็อกได้เลยครับล็อกเสร็จเราต้องมาทำแกนนี้ต่อนะครับก็ขยับอย่างเมื่อกี้ผมล็อกเรียบร้อยแล้วก็ขยับให้กล้องมันนิ่งครับพอได้แล้วเราก็ล็อกเรียบร้อยเลยครับพอแกนแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมต่อมาครับก็ปลดแกนล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บแล้วเราก็ทำการเลื่อนได้เลยครับเลื่อนฝั่งนี้ให้มันได้ balance นะครับจำไว้ง่ายๆเลยครับส่วนใหญ่ถ้ากล้องมันหนักครับเราก็ต้องเลื่อนไปเกือบสุดเลยครับเพื่อนๆนี่พอสุดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ทำการ ล็อกได้เลยพอล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็ต้องเหลือแกนสุดท้ายครับซึ่งตัวล็อกจะอยู่ด้านหน้านี้เห็นไหมเพื่อนๆเราก็ปลดล็อกได้เลยปึ๊บปลดล็อกแล้วเราก็ลองเอียงกล้องไปด้านหน้าดูครับนี่แบบนี้คือนิ่งแล้วถ้ายังไม่นิ่งนะครับเพื่อนๆจำไว้ว่าเราก็ต้องมาปลดแกนฝั่งนี้ ปลดตรงนี้แล้วก็ขยับได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้ากล้องมันหนักอะครับมันจะอยู่แบบชิดท้ายเลยอย่างเงี้ยเนี่ยตก เพื่อนก็ชิดมาเกือบหน้าครับแล้วก็ลอง เอียง โอเค แบบนี้คือได้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับอันนี้ก็คือทำครบทุกแกนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องกันนะครับวิธีการเปิดเครื่องก็ง่ายมากครับจะมีปุ่มข้างๆนี้อยู่เพื่อนๆก็กดได้เลยกดค้างโอเคพอกดค้างเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราจะทำการ auto tune นะครับเพราะว่าเราทำการตั้ง balance ใหม่เราก็กดมาที่เมนูนะครับแล้วถ้าเราจะเข้าเมนูเราก็กดดันเข้าไปเลยครับแล้วมันจะมีคำว่า auto อยู่นะครับเราก็กด auto ได้เลยแล้วเขาก็จะทำการ auto tune นะครับเราก็ตั้งไว้นิ่งๆครับกล้องก็จะสั่นตึก Auto Tune Check เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายปุ่มรอบๆ ตัวนี้นะครับก็คือปุ่ม Recenter นะครับ กด 2 ทีก็คือ Recenter ถ้ากด 3 ทีเขาจะทำการกลับมาด้านหน้านะครับ ก็เหมือนถ้าเราจะแบบว่าถ่ายแบบ Vlog นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อ้าว สมมติกด 3 ที ตึ๊บโอเค ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ เราก็กดเข้าไปปรับอะไรต่างๆ ได้เลย แล้วเราก็ใช้ตัวจอยสติ๊กควบคุมนะครับ ถ้าจะเข้าไปเมนูไหนก็ดันออกกลับอย่างนี้ได้เลย ก็กดเมนูอีกรอบ เราสามารถไปปรับตัว Control Joystick อะไรได้ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ กด Record กับกดเปลี่ยนโหมดนะครับ กด M Pan Follow โหมด Lock โหมด Follow นะครับ โหมด F Pan Follow แล้วก็จะมีโหมดมาให้ประมาณนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็คือปุ่มเปิดไฟนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากเปิดใช่ไหมครับ เราก็ดันตรงนี้ขึ้นค้างครับ กดค้างปึ๊บแล้วไฟก็จะสว่างนะครับ เดี๋ยวรีไปให้ดูก่อน นี่นะครับ ถ้าเราอยากปิดเราก็ดันลงค้างครับ กดดันลงค้าง มันก็จะดับ ถ้าจะเปิดก็ดันขึ้นครับ ก็จะมี 4 ระดับนะครับ 1 2 3 4 ครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวชาร์จก็คือ Type C แล้วตรงนี้ก็จะมีตัวน็อตนะครับมาให้เผื่อเราจะติดไมค์ติดอะไรก็สามารถติดฝั่งนี้ได้นะครับ แล้วด้านหลังของตัว control ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเสียบ Type C นะครับ เชื่อมต่อกับกล้องได้ อันนี้เราก็สามารถ control อะไรเข้ากับกล้องได้นะครับ โดยที่ผ่านตัวนี้ได้เลย เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็จะ activate นะครับ เราก็ activate กับอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆครับ เราก็ต้องใช้แอปตัว ZY Play นะครับ ซึ่งผมก็ได้ดาวน์โหลดแล้ว activate เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเชื่อมต่อให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าหน้าตาแอปพลิเคชันมันเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้ามาที่ตัวแอปเลยนะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นให้เรา connect เลยว่า CraneM2S มันจะขึ้นมาหน้าแรกเลยนะครับ เพื่อนๆก็กด connect now ได้เลย แล้วมันก็จะขึ้นตัวชื่อตัว CraneM2S นะครับ เราก็กด connect ผ่านบลูทูธนะครับ นี่บลูทูธ 5.0 เขาบอกว่าไวมาก โอเค ไวจริง อันนี้คือ connect ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาในนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขึ้นลงก็เปลี่ยนโหมดได้เป็น Phone POV Rotate ถ้าอยากปรับละเอียดก็ต้องมาปรับในตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาให้เราแบบว่าถ่าย pano ถ่าย timelapse อะไรต่างๆ นี้มีมาให้หมดเลยนะครับ หลักๆ การใช้งานของตัว Gimbal Zhiyun Crane M2S ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ใช้งานไม่ยากครับง่ายมาก แล้วก็วิธีการตั้ง balance อะไรนี้ยิ่งง่ายไปใหญ่เลย แล้วก็ใช้กับกล้อง A7C ได้สบายเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปลอง test Vlog ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าถ้าเราถือ Vlog ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเอาแค่ gimbal ตัวเดียวกับกล้องแค่เนี้ยไปอ่ะการสั่นมันจะดีขนาดไหน มันจะทำให้วิดีโอของเราออกมา smooth และดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับ gimbal รุ่นใหม่ Zhiyun Crane M2S นะครับหูยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เพราะเขารองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 1.5 กิโลกรัมเลย ตัวไม้ก็มีน้ำหนักที่เบาถือ Vlog นานๆ ก็ไม่เมื่อยนะครับ แถมตัวนี้ปรับปรุงใหม่กันสั่นดีขึ้น ชาร์จไฟไวขึ้นนะครับ ระบบบลูทูธดีขึ้น อัปเดตปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ออกแบบได้สวยงามกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ กับตัวเก่าผมรู้สึกว่ามันดำแล้วก็ตั้ง balance อะไรยากนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาถือว่าตอบโจทย์การทำงานของคนรุ่นใหม่นะครับ แถมมีไฟให้เราด้วยนะครับเผื่อบางทีถ่ายไปโอ้ยหน้าทำไมมืดนะครับ เราไม่ต้องติดไฟ LED เยอะครับ แล้วก็ใช้ไฟ LED ของตัวไม้ได้เลยนะครับ ปรับได้ถึง 4 ระดับนะครับ แถมยังมีเจลเปลี่ยนสีให้เราอีกเผื่อเราเอาไปถ่าย MV อะไรย้อมสีไฟอะไรได้ต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ แถมยังเป็นเพจแบบใหม่เป็น Quick Release อีกนะครับ อันนี้ก็ถ้าเราตั้ง balance ไว้นะครับ แล้วเราก็ล็อกไว้ ถ้าเรากลับมาทำงานใหม่นะครับ เพียงแค่เราปลดล็อกฟึบเสร็จออก ถ้าเราทำงานใหม่ก็กดเสียบเข้าไปอันนี้โอ้ยสะดวกสบายมากๆเลยครับ เห็นข้อดีขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงราคากันดีกว่า ตัว standard ที่ผมเอามารีวิวในวันนี้จะอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว combo นะครับ ก็จะอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line แอดของร้านเราได้เลยนะครับเทพแกดเจ็ตของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับปีเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมารีวิวอะไรให้ดูนะครับ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ